พี่หมัดพี่
ครับ
เบาแสงตรงหัวพี่แสบตา
พ่อมึงไอ้เหี้ยหลุย เฮ้ยมันแสบตาตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยสายฟ้ามันซวยอีกแล้ว
แทงมึงนะ
มันก็ต้องรอดูหน้างานพี่ชาย
คุณเอ็กซ์เหรอ
พูด
วันไอ้หลุยพี่แชร์เองนะเว้ยแต่พี่แทงสเต็ปโหดไปเยอะ
ครับเข้าใจครับพี่
หยอกเล่นหยอกเล่น
ขอดู line up มือดิหลุย
พี่หมัดอยู่
line up ผมนะฟังนะ
พี่หมัดอยู่สเต็ปโหด2 ล้าน
นะ
เปียกสู้ๆครับเปียก
โอ้แพ้เราน้องงั้นอ่ะ
เอางั้นวินร้อย
ไอ้หลุยงั้นมีแชร์จอนะชูดมูนะ
แชร์จอเล่นไม่ได้แหลก
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับแต่ต้องแชร์จอครับต้องแชร์จอครับมันหัวสองพันเลย
จะแทงพี่ก๊อตรับแทงใช่ไหมพี่
รับครับรับ
เอาแทงกับพี่ก็ได้แทงกับพี่ก็ได้แทงกับพี่ก็ได้มาแทงกับพี่
แทงกับพี่หมัดก็ได้
ดูตังค์ก่อนที่
ขอ line up หน่อยขอ line up หน่อยเร็วๆทั้งสองฝั่งเลย
พี่คิงเอาเป็นอย่างอื่นเลยมันแหลกมากถ้า
ไม่ได้หลุยแล้วถ้ามึงเปิดปิงเล่นขึ้นมาทำไงอ่ะ
เออถูกครับ
เดี๋ยวเปิดไอ้นี่เอาไง
ไม่มันหัว2,000มันหนักนะ
มันหัวหน้า
มันมีวิธี
โอ้ถ้าเล่นระดับ20,000 20K อย่างเงี้ยเขาแชร์จออยู่แล้ว
ใช้โทรศัพท์ถ่ายอ่ะ ping ให้เห็นอะไรอ่ะ
เอฟเฟกหรือเปล่า
โอ้ย
กลัวเปล่าวะไม่
ได้ดิ
ถ้า ping เยอะมีแค่ไอเฟกกับ25
ก็ไม่ก็โหเล่นระดับ
ขึ้นยังไงวะกูขึ้นทำอะไรไม่เป็นเลยว่ะ
เดี๋ยวหลุย
แชร์ได้แต่ผมปรับภาพเก่านะเพราะคอมผมมัน
เอาให้รู้เรื่องอ่ะ
กูขึ้นแล้วกูทำอะไรไม่เป็นเลยเว้ยกูจะเอารูปอะไรขึ้นกูทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยอ่ะ
เอาหลุยเอาไงเนี่ย
โอ้พระเจ้า
ขอดู line up ก่อนเร็ว
เอามึงพูด line up จริงไปเลย
หลุย
โอเค
หลุยเปียกโปโล
หลุยเปียกโปโลใครอีก
ครับ
ไฮเฟก
แล้วก็กัปตัน
กัปตัน
จินกัปตันกัปตัน MD ใช่ไหม
ใช่
ไฮเฟก
แล้วก็ไฮเฟก
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่กัปตันนี่นะไม่ใช่
ไม่กับกัปตันสามบางโพ
ไม่ กัปตันสามบางโพ
ใครวะ
โหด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 อยู่
โอเคโอเคอ่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่บอกให้เลยอีกฝั่งหนึ่งเพราะมันส่ง line up มาให้พี่แล้ว
มี
ฝั่งหนึ่งมีไม่ใช่มีเขือลีโอฟิล์มสเต็ปโหดแจ็คกี้ยังเอ้ยแจ็คกี้สเต็ปโหดแล้วก็ใครอีกวะ
เพจอุ้มหน่อย
อ๋อวินเลยเหรอ
ทาโร่
แล้วก็กัปตันแล้วก็ทาโร่
กัปตันไหนพี่กัปตันเดโพนี่คนไหนอ่ะ
กัปตันก็อยู่ MD นี่แหละ MD แหละใช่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 
คอลิเฟอร์กับตันคอลิเฟอร์ที่มัน
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะเขาอยู่สเต็ปโหดหรือเปล่า
ไม่แต่งงมากครับมอนโทรมาบอก
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ใครโทรหาสวัสดีครับ
3540พี่เอาเขาแบบให้ได้เยอะ
สายฟ้าสายฟ้า
อ๋อ
กูข้ามมึงนะน้องกูช่วยมึงตลอด
ไอ้สมินลี่เดี๋ยวพี่โทร
อะไรอันนี้มีอะไรกัน
ไม่ก็
เขาจะกระทืบมึงอะน้อง
แลนชมพูก็ได้พี่อยู่แลนชมพู
กระทืบเรื่อง
มานี่มานี่มานี่เขาบอกว่ามึงอะไปขับรถคันของมึงอะไปชนเขา
รถประมูลแก๊งผมเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเป็นชื่อสายฟ้าด้วยแล้วไปด่าด้วยไอ้เหี้ยเหลือนไอ้เหี้ยเหลือนอย่างเงี้ย เออถามไอ้ก๊อฟดูดิ
ใช่ จริงๆมึงไม่ควรทำอย่างนั้นนะ
เออ
เพราะว่าเหมือนจบกันมาก็ไม่สวยที่เขาพูดอ่ะ จบกันมันก็ไม่สวยอยู่แล้วแล้วยิ่งไปทำอย่างนั้น
ใครไปทำปะ
ก็เขาบอกว่ามึงเขาบอกว่ามึงไม่เขาบอกว่ามึง
มันจะเป็นผมได้ไงรถประมูลผมไม่ได้จับเป็นอาทิตย์แล้วพี่
อ้าวก็ไม่รู้อ่ะไม่ลองไปคุยดิ
ไม่ได้จับรถประมูลเลย
มีใครไปปลอมตัวเป็นมึงหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่เอาง่ายๆเอาง่ายถ้าเขาพูดชื่ออะไรออกมาว่าใครเป็นคนไปทำอ่ะมึงจะพูดแบบนี้นะเว้ย พระเจ้า <laughs> คนนี้อีกแล้วเหรอมึงจะบอกอย่างเงี้ยพระเจ้าจอร์ดอ่ะ
มึงล้อข่าว พระเดชพระคุณพระเจ้าแน่มึงล้อข่าวพระเยซูคริสต์อ่ะ
เอาเป็นว่ามึงพระเจ้าจริงๆอ่ะสมมติถ้าเขาพูดชื่อว่าใครเป็นคนไปทำอ่ะมึงจะบอกว่าโอ้พระเจ้า
เดี๋ยวมาพี่ปวดขี้
เอ้ยมึงไปฟังเขาก่อนดีเอาหรอมึกเขามาแล้วมึกเนี่ยไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยไฟฟ้ามาแล้วเนี่ย
มึงคุยกับฟ้าเลยมึง
ได้ครับครับสายฟ้าไหนคนไหนอ่ะหน้ามันแก่อ่ะ
ร่างตาแดงอ่ะไปช่วยพี่เปา
ไปอีกแล้วพี่บัตรมันไปอีกแล้วพี่บัตร
คุยใหญ่นะนั่งกับผมมาคุยทั้งทางอ่ะช็อตช่วยพี่เปาอะไรก็ไม่รู้
ไปอีกแล้ว
พี่ชายผม
เฮียเราข่าวพระเจ้ากันเลยทีเดียวอ่ะ
ดูก่อน
ไม่ใช่พี่ฟ้าครับพี่
ผมธรรมดา
ไอถุงมือขาวแหละ
ไม่ใช่รูปนี้เวนเอ้ย
ใช่
ไอ้ลบยังไงเนี่ยเฮ้ย
เฉย
ลบยังไงเนี่ยเออรูปนี้ให้ขึ้นกูโดนพี่เปาด่าอีกยังจะไปบอกพี่เปานะ
ต้มน้ำ
เอารูปนี้ขึ้นอ่ะ
มี10 บาทเลย
รูปนี้ผิดรูปไม่ใช่รูปนั้น รูปนี้นี่ฮะ
ไอ้สภาเขาเรียกแก๊งอะไร
บอกพี่เปาด้วยว่าผมขึ้นให้แล้วนะครับ
ประชุมพี่เช็คอาวุธแล้วก็พร้อมขึ้นไหม
เอาขึ้นอย่างนี้เลยแล้วกันนะ รูปนั้นขึ้นไม่ได้เนาะ ขึ้นไปละเผื่อพี่เปาเข้ามาดูเอาหน้าก่อน ฮัลโหลครับพี่เปา พี่เปาพี่
ครับผมครับผม
ผมขึ้นให้แล้วนะครับพี่
ขอบคุณครับ
พี่เปาแต่ผมเอาอีกรูปหนึ่งขึ้นได้ไหมพี่พี่เปาจะโกรธผมไหมอะถ้าผมเอาขึ้น
รูปไหนครับรูปไหน
อ่ะพี่เปารอดูนะ เนี่ยรูปเนี่ยพี่
เอารูปไหนรูปไหนรูปไหนขึ้น
เฮ้ยมันเอาออกไงอะทำไม่เป็นน่ะ
พี่โชกี้เรียกอะไรครับ
เนี่ยครับพี่เนี่ยครับ
นี่ของอะไรสั่งโพเหรอ
ใช่เลข
14 16
หัวลบก่อนหัวลบก่อนมันมีคนทำมาให้อ่ะพี่ โคตรเหลือนเลยอ่ะ
ได้
14 16
เดี๋ยวรูปนี้เลือกขึ้นให้แกดีๆก่อน โคตรเลือนน่ะไอเวนนั่นน่ะทำมา รูปนี้ดีๆก่อน จะ <laughs>
เอาขึ้นได้เอารูปไปตอนขึ้นได้ ไม่ติดไม่ติดขึ้นได้ขึ้นได้
โอ้ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยชีวิต
อันนี้คุยกันอยู่เพราะทำไมเขาเงียบกันวะ
แบบ สวยแล้ว
แต่มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นนะมันยังไม่โชว์นะมันยังไม่โชว์นะแต่ทำได้ทำได้เอาขึ้นได้ไม่ติด
ทำไมมันไม่โชว์อ่ะ งงว่ะ
เอารูปไปตอสมันจะได้ไม่เหมือนใคร
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่
เอาฮะ
เดี๋ยวเพื่อนมันโกรธผม
ไม่โกรธไม่โกรธขึ้นเอาขึ้นเลยไม่เป็นไร
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่อันนี้แหละพี่
พี่เปาพี่เปา
อันนี้เพียวแล้วครับพี่
พี่เปา
ว่าไงก๊อตว่าไงน้อง
พี่รู้เรื่องหรือยังเนี่ยเขามีเดิมพันแบบ
เขารู้แล้วพี่เปาเขารู้แล้วพี่เปาเขารู้แล้ว
พี่เปาพี่สนใจแบบอยู่ในแบบแทงเงินในเกมกับผมไหมอยู่ฝั่งไอ้เขือวีร้อย
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยนี่หลอกตังค์พี่เปาไอ้สัตว์
นู่นแทงไอ้ซอนู่น ซอ
ไอ้เหี้ยนี่หลอกตังค์พี่เปานะ
มีอยู่80,000
มาเอาขึ้นได้
แสบตาอะไรครับ
ขึ้นเลยไม่ติด
แสบตาอะไรครับ มาพิมพ์แสบตาใหม่เดี๋ยวเมียกูหน่อย แสบตาอะไรครับ
ว่าไงพี่ว่าไง
เดี๋ยวเมียกูหน่อย โอ้ยหิวข้าวอะตัวสั่นมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ยโอ้
โอเคพี่
หิวข้าว
เอาขึ้นได้นะรูปไอ้ตอสอะเอาขึ้นเลย เท่ดีไม่เหมือนใคร เชื่อพี่ไม่โกรธเลย ยินดีด้วยซ้ำกูสั่งเลยกูสั่งเลย ขออนุญาตเลย ขออนุญาตสั่งเลย
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาเดี๋ยวมันโกรธ
ไม่เป็นไรไอ้บ้าขึ้นได้
นี่แหละพี่รูปนี่แหละครับพี่เพียวแล้ว
อ่ะแล้วแต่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 
หิวข้าวอ่ะ กูหิวข้าวจริงๆนะเนี่ย
พี่หมัดพี่
ครับ
เบาเบาแสงตรงหัวพี่แสบตา
พ่อมึงไอ้เหี้ยหลุย เอ้ยมันแสบตาตรงไหนวะ ก็มันแสบเอามึงคอยดูนะกูเปิดไฟใช่ปะแต่ไฟกูก็งงว่าทำไมไฟมันอยู่ตรงหน้าผากกูอย่างเดียวมันไม่มาแก้มมันไม่มาเสื้อคือกูผิดเหรอหน้าผากกูผิดเหรอไอ้เหี้ย
คุณแม็กตามใครมาสักคนได้ไหมครับ มันนานแล้วอะ
เออรออีกแป๊บได้ไหมครับ เดี๋ยวน่าจะมาแล้วครับ เดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ย ฮัลโหลสายฟ้า อันนี้ไม่ต้องฟอร์มจับโทรศัพท์ก็ได้พี่รู้ว่าอยู่
ไม่น้อง 1 2 3
ผมว่ามันอยู่นะพี่
ไม่มันบอกมันไปเข้าห้องน้ำพี่
เหรอ
ครบแล้ว ของเอ็มดีอยู่กับพี่ฮัก เงินในตัวกูเต็มเลยตู้เอทีเอ็มอยู่ไหนวะ
คุณมือครับ
เอายังไม่คุยกับดอกเดี๋ยวก็มือก็รีนะ
รีบเบิกเลยยังไม่คุยกันเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องส่งพี่เปาไปปะ
คนดูครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูศึกใหญ่ ของคนในแก๊งแล้วก็น้องๆผมเนี่ยแหละที่แม่งเดิมอันนี้คือมันเดิมพันกันจริงๆนะ คือหัวละ 2,000 เล่น6คนคือ20วิน 12,000
พี่กรณ์พี่
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
ได้คุย
เดี๋ยวหลังรีเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเดือด
เดี๋ยวมาตรงนี้
แม่งด่ากันเละด่ากันสาดเลย เดี๋ยวผมพาไปดู ขอกดไลค์หน่อยเดี๋ยวบ้านจะถึง 4,000 ไลค์แล้วขอบคุณมากครับทุกคน
คุณมือครับยังไงขอเวลาเดิมที่ว่าก่อนดีได้ไหมครับเพราะตอนนี้น่าจะมีสายฟ้าคนเดียวเลยครับที่คุยได้น่าจะติดธุระอยู่อะครับ แต่คงไม่ไปไหนแล้วคงยืนอยู่ที่แลนด์เนี่ยครับ
เอาคนอื่นตัดสินใจแทนเลยได้ไหมครับ
มา
มา
นี่ไงสายฟ้ามาแล้วสายฟ้า
น้องกู
สายฟ้าดู
ว่าไงครับว่าไง
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
ลอง
หมึกลองบอกหมึกลองบอกชื่อสายฟ้าให้สายฟ้าฟังหน่อยไหมว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง ชื่ออะไรครับ
ดาไฮครับ
พระเจ้า
ดาไฮมาทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ตัวแหลมจริงอ่ะ
สรุปแบบสรุปแล้วกันเดี๋ยวถ้าละเอียดเดี๋ยวสายฟ้าลองไปฟังกับฮิโรชิดูเพราะว่าเล่ากันสองฝั่งแล้วก็คือประมาณว่าฝั่งผมเนี่ยไปเล่นซ่อมไฟ แล้วทีนี้ดาไฮมา ใช้น้ำเสียงแบบ อ่อนๆหน่อย ประมาณว่าไงพี่ซาน กับไอโฟนอะ ลองเล่าให้ฟังผมเผื่อกลัวเล่าไม่ตรง
เขาขับรถชนเพื่อนผมก่อนครับแล้วก็บอกว่า
พี่ชาวติ้งกันนะ
ตอนแรกเขาขับรถชนเพื่อนผมก่อนครับแล้วก็บอกว่าระวังรถนะครับประมาณนี้ครับแล้วรอบต่อไปอ่ะ คือ พวกผมแทงเพื่อนเขาตายใช่ไหมครับเขาก็มาขับรถมาตรงศพเพื่อนแล้วก็พูดประมาณว่า อุ๊ยศพเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่นา ประมาณนี้ครับ
คืออย่างนี้สายฟ้าผมจะเล่าให้ฟังคือวันนั้นอะตรงที่เราจบกันอะผมเข้าใจว่ามันจบกันไม่ดีเท่าไหร่
ก็ดีเลย
ผมเองก็
15 วิถึง20 วิ
มีอารมณ์ด้วยนิดนึง
เดี๋ยวแก้ให้รอบหน้าเพราะว่าผมเองก็ยังแก้ไม่เป็น
ที่มันดูไม่ดีไปด้วยแต่พอตอนนี้พอมีสติแล้วผมก็สั่ง ใช้คำว่าขอน้องๆทุกคนดีกว่าในแก๊งกากินังอะว่าก็ต่างคนต่างอยู่ไปไม่ต้องไปหาซื้อเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยสักอย่าง รอให้เรื่องมาหาเองหรือแบบว่าถ้าจะตีกันเดี๋ยวค่อยไปนัดตีเอาเข้าใจว่าแค้นเข้าใจว่าแบบว่าโกรธแทนหรืออะไรกัน เมื่อวาน พูดตรงมันมีช่องโหว่ละมะเขือก็เข้ามาแทงพวกผม 4-5 คนที่แลน ผมก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเข้าใจว่ามะเขือแค่มาแทนสายฟ้าตอนที่สายฟ้าไปช่วยเฉยๆก็เลยปล่อยเรื่องนี้ไปโทรคุยกับ เนี่ย กูอยู่ดีกูลืมชื่อมันเฉยเลย
รู้ไหมเสื้อตัวนี้3 วันแล้วนะผมใส่
อ๋อไอ้ตะเต็งผมก็คุยกับตะเต็งว่าไม่มีอะไรนะไม่ต้องห่วงมันเข้าใจก็เข้าใจในเรื่องนี้ ก็ไม่มีอะไรพอตอนเย็นมาพอมาเป็นเรื่องนี้ มัน สายฟ้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะจริงๆและด้วยตัวที่เป็นดาไฮเองผม เข้าใจแหละเพราะว่าตอนที่ผมมีเรื่องกับดัมเบิลเฮดตอนนั้นก็เรื่องจากคนนี้เหมือนกัน
เข้าใจครับเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ครับประมาณนี้
แล้วตอนที่ซานได้ยินในนี้ซานสลบอยู่ปะ
ไม่ได้สลบครับไม่มีใครสลบเลยพวกผม
ก็คือไอ้ดาไฮมันขับเข้าไปแบบดุ่มๆเข้าไปพูดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่พี่ตอนแรกอ่ะ
เรื่องมันเกิดกับคน3คนอ่ะคนขายยาก็ไป
เขาให้พี่คือเขาชนพวกผมด้วยพี่
ไม่เขาตีกับ
เหม็น ร้องเหม็นร้องเหม็น
ทีนี้เขาขึ้นรถ เขาชนผมเสร็จเขาบอกว่า ระวังรถด้วยนะครับพี่เขาบอกเนี้ย
ไม่ได้ไลน์นะครับในทวิตผมไม่น่าจะไปวุ่นวายกับทวิตแล้วครับถ้าจริงถ้าจะมาไลฟ์จริงๆก็น่าจะ
ในสายฟ้าคือแบบว่า
ฟังนี้ก่อน
มันไม่ด่าครับไม่ด่าสายฟ้าแต่มันคือเป็นการแบบพูดจาแบบก่อกวนอ่ะพูดกวนกันพูดเหมือนสะกิดกันให้มันขึ้นมาอีกรอบทั้งที่แบบว่าเราก็ต่างคนต่างอยู่แล้วอะสายฟ้า
เวลาอยู่ปะ
อยู่พี่
มึงออกมาดิ มาคุยหน่อย ที่เขาพูด
น้องสู้ๆน้อง
จริงพี่จริงพี่
ทำไปเพื่อ
ปัดก่อนเผื่อมีแทงกัน ขาตั้งไม้หายากมากอ้าว ผมจะบอกให้อันนี้ไม่ได้โม้ด้วยนะวันนั้นมีคนมาบ้านผมขอซื้อขาตั้งไม้ผม30,000อันนี้พูดจริงนะเป็น FC ขอซื้อขาตั้งไม้พร้อมโอนเลยแต่ผมไม่ขาย น่าดู การ DIY ของผม ไม่มีใครทำได้นะ
อยู่พี่
ดู ไม่มีใครทำได้ แต่ผมไม่ขาย30,000
เขาบอกชนนี่คือมึงชนเขาไหม
ไม่ได้ชนพี่ผมมีแค่เขาอะมายืนบนรถผมแล้วผมก็ถอยออกหนีที่พี่เขาเอาปืนมายิงอ่ะ พอผมหนีใช่ไหมผมก็ออกจากจุดไปเขาก็ยังมายิงผมแล้วก็มาซ้ำผมแล้วผมก็ขึ้นรถหนี
แล้วทำไม
ทำยังไง
พูดแบบนั้นนะ
ไม่มีปืนนะพี่
โยนพรุ่งนี้เช้าให้เมียเก็บ
ผมไม่ได้อยู่บน
ยิงพี่ยิงตรงจุดซ่อมไฟเลยครับรอบ
ไม่มีสองคนนี้ไม่มีปืนครับ
ไอ้ผมโดนยิงสองรอบพี่ตกรอบนึงตรงจุดซ่อมไฟอ่ะพี่ตรงตู้เลยครับแล้วผมก็
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือมันเป็นสองเหตุการณ์แต่มันคาบเกี่ยวกันมันต่อเลยก็คือตอนแรกน้องผมไปเล่นแค่สองคนไอ้สองคนนั้นมันไม่มีปืน มันโดนชนก่อนรอบแรกไอ้รอบสองก็คือผมไปยืนบนรถ
ไม่ครับไม่
แล้วคุณถอยออกอันนั้นน่ะใช่ครับ คุณถอยออก แต่คุณถอยออกแบบว่าคุณก็รู้ว่ามีคนยืนบนรถอ่ะ
ตีครับตีอย่างเดียว
คุณถอยออกแบบ เอาผมกระเด็นอ่ะ แล้วมันมีคนอยู่ข้างหลังรถด้วยมันก็โดนเหมือนกันนะ
ปรับแสงหน่อยแสบตาโอ้แล้วแต่แม่มึงอะไปดูคนอื่นนะครับถ้าหัวกูมันไปทำอะไรกับไปให้ลูกตามึงแบบจะพังหรือจะไม่ดีอะไปดูคนอื่นซะนะ ปรับแสงเฮียอะไร โอ้พระเจ้า โอ้โหสุดยอด
จัดไฟยังไงให้มันสะท้อนเข้าหน้าตัวเองครับเนี่ยอันนี้
นั่นไงครับพี่
มันต้องคิด
ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม
ตอนที่เล่นกันอะ
ทำไมมันแสงมันอยู่ตรงหน้าผากอย่างเดียวผมก็งงเหมือนกันพี่
อันนี้ไม่แสบ
ตอนที่เล่นกันล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว
ครับพี่อย่าถามอย่างนั้นพี่
ก็รู้นี่ว่าตอนที่ไปสภามันไม่จบดีขนาดนั้นอะ แล้วทำไมถึงพูดแบบนั้นนะ ผมก็อยู่ของผมแล้วนะ อยู่แบบไม่ได้มาวุ่นวายเลยนะ ทำไมเราถึงทำให้แก๊งมีปัญหา
กูไม่ได้ฟังเลยเนี่ย ขอฟังก่อนนะ
พูดนี่คือพูดอันไหนมึกไอ้ที่น้องไปบอกนะ
อย่ายอมน้อง
ที่ขับไปพูดอะนะ
ใช่ครับมันไม่ใช่ครั้งเดียวได้ไงสายฟ้า
นะกู stream อย่างงี้ให้มึงก็ได้เพื่อไม่ให้พวกมึงแสบตากัน
เปียครับ
ยังแสบอยู่ไหมอย่างงี้ เอาน้ำผักออกแล้วกัน ขอบคุณครับ
เฮ้ย มึงจะโยนทำไม
มันตกไปเองพัดลม ขอบคุณครับ
ใครเป็นคนเก็บ
เดี๋ยวกูเก็บเองเอามาเขาหิว
ตอนทำแบบไม่นึกถึงคนในแก๊งบ้างเหรอ
อันนี้เราที่หัวโลนี่ใช้ green screen ช่วยใช้ AI
ไอ้ที่ว่ามึง
อุ้ย
ที่มึงว่าทำนี่คือหมายถึงว่าไอ้ที่ทำเนี่ยหมายถึงว่าที่น้องมันขับรถไปพูดอะเหรอ
ไม่ครับ
ใช่ผมติดใจเรื่องคำพูดไอ้เรื่องชนมันผิดพลาดกันได้
มามองตาขวางใส่กูทำไมเนี่ย
แล้วมึงไม่กินวางดีๆล่ะ
โอ้พระเจ้าเอ้ย
เรื่องอะไรฟ้าพูดตรงเรื่องเนี้ยมันเอาไปพูดหน้าสภามันยังไงมันก็ไม่ได้ตีไม่อะไรอยู่แล้วผมเป็นเรื่องที่จะมาเคลียร์เองว่าแบบทำไมถึงทำแบบนี้คืออยากรู้ว่าต้องการอะไร ผมไม่ได้เหมารวมทั้งฮิโรชินะเพราะว่าคนอื่นก็ไม่ทำถูกปะแต่ฟ้าลองถามดาไฮดูครับเพราะเขานั่งรถไฟฟ้าพรมแดงไปกัน3คนอะ ลองถามดูว่ามีใครบ้างแล้วก็ให้เขาลองเล่าดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะเขาไม่ได้ไปคนเดียวครับ
นี่นะครับผมจะรีวิวนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปกินแล้วนะถือว่าเป็นบุญตามพวกคุณมากเลยนะเดี๋ยวผมจะรีวิวการกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะนี่
เล่นกันพวกนี้
นี่สามารถไปสั่งกินกันได้นะ เดี๋ยวใช่เดี๋ยวกูเรียกวิงซาก้ามาเคลียร์กูหน่อยเดี๋ยว แก๊งเมียกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกูตีต่อเลยมึงตีกูเดี๋ยวกูตีมึงต่อเลย ได้เดี๋ยวมึงคอยดู ได้สัตว์จะต่อยกูจะตีกู OC เดี๋ยวกูตีแม่ง IC เลยแหละ
ไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจทางฝั่งหมึกนะแต่ผมว่าน้องผมมันก็ขอโทษไปแล้วอะ
ได้
อีกอย่างหนึ่งมันเกิดที่ตู้ไฟนี่ใช่ปะ
เข้าใจครับเข้าใจ
แล้วมึงจะเอาอะไรอีกอะ
เย้ สายฟ้า
ผมคงไม่ถอยหลังไปมือเปล่าอะสายฟ้า
อุ้ย
อันนี้ผมเห็นใจสายฟ้านะผมพูดจริงๆแต่แบบ ที่ผ่านมาของเรามันจบไม่ดีอะสายฟ้า ผมไม่ได้อะไรแต่ว่า หนึ่งคนทำอะมันมีคนทำขึ้นมาในรถอยู่กันสองคนอะทำไมถึงไม่ห้ามเพื่อนอะ รู้อยู่แล้วนี่พูดอย่างนี้มันจะมีปัญหา
เล่นเกมอื่นหน่อยเดี๋ยวเล่นให้ดูครับ
อันนี้คือเรื่องที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนี่มันเกิดที่ตู้ไฟถูกไหมหมึกไอ้ผมขอถาม
ต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อย่าเลื้อนได้ไหมผมขอเลย ผมขอเถอะเวลาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอย่าเลื้อนได้ป่ะไอสัตว์กูขอเลย แบบอะไรที่มันพวกมึงโตกันแล้วนะอะไรที่มันไม่ควรเม้นต์อ่ะสิ่งที่มันเม้นไปแล้วจะมีผลกระทบต่อกูกับ บุคคลที่สามเนี่ยอย่าเม้นกูเห็นเดี๋ยว
ตั้งใจถ่ายชนนะครับไม่ได้
พี่อาร์ตมึงอยู่ไหมนี่มึงเห็นอะไรที่มันไม่ค่อยเข้าตา
สรุป
ก็แบนหน่อยพี่
มึงบอกไม่ชน
ได้ชนพี่ก็เขามาขึ้นบนรถแล้วก็คือถ้าเอาจริงๆคือใช่ตู้ไฟมันหายแล้วพี่ผมก็เลยจะเข้าไปเอาเพื่อนแต่เขาอะยิงผมตกรถ นั่นแหละผมก็เลยหนีขึ้นรถแล้วก็ถอยออกนั่นแหละมันก็ไปชนผมไม่อยากชนให้มันเป็นเรื่องหรอกครับพี่ถ้าจะพูดตรงๆอ่ะผมไม่ชนให้มันเป็นเรื่องหรอกครับ ผมก็ถอยออกนั่นเอง
จริงๆถ้าแบบ
แล้วพอผมถอยออกใช่ไหมผมก็จอดของผมห่างๆนะเขาก็ยังยิงผมอีกแล้วก็มาซ้ำออกจากจุดคือออกจากจุดตู้ไฟมาแล้วนะเขาก็ยังมาซ้ำผมอีก
ไม่ครับจริงๆถ้าแบบมันไม่อยากให้มันมีปัญหาหรือว่าให้มันเกิดเรื่องอะไรมันไม่ควรพูดตั้งแต่แรกแล้วครับ
แต่ตอนที่พี่ตีผมอะมันออกจากจุดตู้ไฟแล้วไงพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย คือตอนที่ผมอยู่ผมก็อยู่ตรงตู้ไฟเห็นไหมล่ะพอมันจบแล้วผมก็ออกพี่ก็ยังมายิง
ฝั่งนี้ก่อนไม่เข้าใจละคือไอ้ดาไฮเนี่ย น่าจะมีปัญหากับการกินน้ำเรื่องตู้ไฟ
ที่แรกอ่ะมันเรื่องตู้ไฟอ่ะมันเอาไปพูดหน้าสภามันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมก็มีวิธีของผมเหมือนกันที่ทำให้สายฟ้าแบบ ก็อยู่ลำบากหน่อยอ่ะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ก่อน
ถูกน้อง เคลียร์ไปน้อง เคลียร์ไปน้อง อย่ามีอาการน้อง
ไม่ผมไม่ได้มีอาการอะไรอยู่
เพราะตอนนี้แก๊งสายฟ้าก็ไม่ได้มี protect แล้ว
ผมไม่ได้มีอาการอะไรอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มึงกำลัง
ก็คือถ้าเกิดมันเป็นเรื่องตู้ไฟ
เดี๋ยวถ้ามึงไม่จ่ายเขามึงจะมี
พูดคุยกันปกติ มันจะไม่ต้องมานั่งคุยกันตรงนี้เลย
แต่ผมเข้าใจไอ้ฮิโรชินะฮิโรชิเนี่ยคือไม่
แต่สายฟ้าต้องย้อนกลับไปถามน้องสายฟ้าว่าทำไมถึงต้องพูดจาหลอกแบบนั้นด้วย ถ้าไม่ได้อยากมีปัญหากัน
ความคิดผมมันคือตู้ไฟอ่ะพี่มันบัฟกันปกติอ่ะที่ผมเคยเล่นไงคือนั่นแหละพี่
ก็ได้ครับมันบัฟได้มันบัฟได้อยู่แล้ว
แต่ผมไม่ได้ติดใจอะไรครับคือมันก็บัฟปกติ
คือมันแค่ต้องรับผลที่ตามมาแค่นี้
อันนี้เข้าใจอยู่
แล้วแต่พี่เลยครับพี่แล้วแต่พี่จะคิดนั่นแหละผมก็บัฟสนุกจบตู้ไฟก็ไม่ได้อะไรแต่ผมไม่ได้บัฟนะแต่ผมพูดไปก่อน
เมื่อกี้เรายังโกหกเลยทีแรกเรายังไม่ได้บอกว่าไม่ได้พูดเลยพอสายฟ้าถามบอกพูด
พูดอะไรครับพี่
แต่ตรงนี้แล้ว
ผมพูดครับแต่ผมไม่ได้พูดน้ำเสียงแบบนี้
แล้วอ่ะสายฟ้าเคลียร์กับน้องสายฟ้าเองเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะให้ผมกลับไปเฉยถูกไหมสายฟ้า
อุ้ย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 
ก็คือมึงพูดนี้คือต้องการอะไรอ่ะ
อุ้ย
สายฟ้าพูดก่อนเลยแต่
เดี๋ยวกูเอาแก๊งเมียกูต่อ
มันไม่ได้สายฟ้าผมยอมถอยให้แล้วก้าวหนึ่งอ่ะแต่ฮิโรชิกลับมาก้าวใส่ผมอีกรอบหนึ่งอ่ะถ้ามันอยากเลิกแล้วต่อกันอยากจบจริงๆอ่ะมันไม่มีหรอกต่อให้แค่ตู้ไฟหรือที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่อยากมีปัญหากันแล้วอ่ะคำพูดมันมี108ให้คุยกันอ่ะน้ำเสียงมันมี108ที่จะเอาไว้คุยกันอ่ะแต่เลือกใช้น้ำเสียงที่อยากจะมีปัญหากันอ่ะมันก็ต้องมีปัญหากัน
ไม่มีพี่ไม่ได้มีก็คือไม่มีพี่แต่ก็พูดตรงก็คือก็นั่นแหละอันนี้เขาพูดเลยพี่ความคิดผมก็คือบัฟปกติแต่ผมไม่ได้บัฟไงแต่คิดเวลาเล่นตู้ไฟผมก็คิดแค่นั้นเลยแล้วก็แยกย้ายตีเสร็จอะ
อะไรนะมีล้อหลอกที่ตรงเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรโคน
ไม่ได้ล้อหลอกครับผมร้องเพลงกับเพื่อนครับพี่ก่อนพี่เข้ามาอีก
โทษครับโทษครับพี่โทษครับ
กูเจอละ ฮัลโหลครับวิสก้าครับ
อะไรอะไรทำไม
ตรงนี้น่าจะสนุกกว่า
มึงไม่พูดอ่ะ
ตรงนี้สนุกกว่านี่ไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะตาย
เออพูดปุ๊บลิ้นขาดเลยมั่งกูงง
ได้
หน้าแก่ถอดรองเท้าด้วยครับโหลฮัลโหลครับพี่
วิสก้าครับ
หน้าแก่ว่าไงครับ
ขอยืมเงินหน่อยครับ2,000กระเป๋าเลข1426ครับ
ไม่มีมืออะครับฟาร์มเองไม่เป็นเหรอ
ขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีไม่ยืมมีอะไรปะล่ะ
โอ้ยเอ้ยกูไม่กล้ากูกลัวไม่เอาไม่เอา กูกลัว
เปียกเปียกมานี่หน่อยเปียก เปียก เปียกมานี่หน่อย